อืมหนาวเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้อากาศเย็นๆดีๆซื้อตำซั่วมาสู่นางอ้นกินนำกันหาหมูกิน กินตำซั่วกับเรา เป็นตาแซ่บอยู่นี่ อันนี้สี่สิบพันพี่น้อง ห้าสิบบาทโคตรแพงเติบเลยเนาะ อ่า กินตำซั่วกินตำซั่วทุกคน เออไปคุบพุ่นพุ่น ไปพุ่นเลย กินนี่ก่อน น้องอ้นยังไปล้างมืออยู่ค่ะทุกคนเด้อ ล้างมือล้างตีนก่อน ผักเราก็ให้ผักสลัดได้มากินกับ มา ทางนี้เลยมันมืดมันเป็นวูบวาบเนี่ย ไปทางนั้นดีกว่าเดี๋ยวจังเก็บถิ่นเด้อ นั่งเมื่อนั้นบ่เฮ้ยถ้านั่งนี่อะ เห็นเฮาบ่ล่ะก็ได้ โอ้
ตัวน้อยแล้วก็
ฮะ น้อยแหละ เป็นอะไรเฮ็ดบ่ เฮ็ดบ่ อืมอืมแซ่บคือ
สบายดีพี่น้อง
มื้อนั้นอยู่บ่นอนนี่ มื้อนั้นแซ่บได้ น้ำมันก็เลย
อืม
เผ็ด เผ็ดอะไรน้องอ้นเนาะ ลืม บอกว่าบ่ต้องเผ็ดเผ็ดเด้อก็ดีนะนี่ยังเผ็ดแล้วๆมันคงสุกบอกว่าอะไร
มันติบ่ว่าได้อันนั้น ดอกอัน เละมือนั่น
บอกของท้องแล้ว โทรไปวิดีโอคอล บ่ใส่ฮอทดอกให้เด้อบอก แล้วก็บ่ใส่ให้น่ะ
ติเขาแล้วนะเอาฮอทดอกเละมันใส่ให้มันซื้อมือนั่น
บูดๆเนาะมื้อนั้นเนาะ
อืม ฮอทดอกเสียแล้วก็ยังมาใส่ลูกค้ากิน
บอกแล้ว อืม
โอ้ตายตายตาย
บอกว่าบ่เอาเด้อฮอทดอกเสียหายแล้ว เอาแต่ลูกชิ้นข่อยเด้อเขาว่า เฮ้ยโดยน่ะ
บ่สิเขาหน่อยเดียวกัน
มัน หน้าที่ใน ย่อไข่นอ้นเนาะ สี่สิบพันหนึ่ง
เบิ่งที่ตัวใดมันเสียตัวใดบ่เสีย
คนดอกมันเสียใบสุดตาย หั่นไว้แล้วมา ย่องย่องไว้ในพักนึงนี่เนาะ มันกระบูดไว้ เสียไว้ เป็นเส้นเป็นสาย อืมมันหัวนะ เห็ดเลย มันบ่จะคักไปได้ป่ะ
ฟองเผ็ดหน่อย เมื่อล่ะ
นี่ มาล้างตัวผม นี่เขากินแล้วนะการล้างถ้วยตรงเลย
คือบ่ให้มันล้างเลยบ่ยามกินแล้วนะบ่
กินแล้วแล้วล้างบอกมันแล้ว บอกทุกเทื่อ มันก็คงโดยโดย แล้วเราค่อยขึ้นเฮือนไปปุ๊บ
กูบอกอยู่ลูก กินแล้วเอาไปล้างเลยเด้อลุงเด้อ
กองคือเก่าฉันบอกว่าเนี่ยเอาเละเละอยู่ป้ามันแม่นเฮือนพ่อมึงเด้อ
มันก็เริ่มล้างแล้วยังลูกอยู่
อันยังท้องข่อยว่าเนาะ
กินแล้วไปล้างลูกบ่ต้องแช่
อืมมันก็ลำ แล้วมึงล่างโลกเขาบอก หน้าที่เฮาเฮาอยู่เฮือนเพิ่นก็ต้องได้เฮ็ดเนาะอ้นเนาะคนเฮาเนาะล้างถ้วย ล้างบ่วงความกินความอยาก
แนวมันนะ
เฮาไปอยู่เฮือนเขายังได้เฮ็ดเนาะ
เห็ดเลย
เฮ็ดได้ข่อยได้ข่อยไปอยู่เฮือนหมู่นะ
เอาไปเฮือนเอื้อยขอได้คนยังเห็ด
อืม
ปวดเฮือนทูเฮือน ถึงก็บ่ได้บอกบ่ได้ใส่ดอกเราต้องตื่นตัวเองแหละ
อืมเขาต้องจักความเอง
อืม หมูเขาล่างสวยแล้ว
แนวมาแล้วเลือกไหน เนื้อมันเสียดบ่นี่บ่ กินแล้วแล้วมึงล้างด้วยท้องข่อยบอกเนาะโดยมันกลับ แล้วค่อยขึ้นเฮือน
อืมเอายังมาเดี๋ยวลูกเอ้ย
ก็แล้วเลย
เอานี่นะไม่
หมูยอแล้วเป็น
คือแตกอีกแล้ว
กินได้แล้วนะ เป็ดนะกินได้แล้วนะ
น้ำมันไปไปกินน้ำล้างบ้านคุณไป ไปไปกินกดกินรถน้ำอยู่ล้างบ้านเด้อ
โอ้บ่นี่ โอ้ไปเลยเว้ย
ไปกดกินน้ำล้างบ้านผู้ลูก ไปกินน้ำไป
อากาศก็ดีเลยเนาะอากาศเนาะ อากาศ มีพักได้อากาศนั่นแหละ มันบ่ฮ้อนแห้งเนาะผิวเฮามันบ่หมาด
อืมไปกินซ้ำ ลูกไปกินน้ำไปมาไปกินน้ำไป เอาอีกบ่เนี่ย
มามาก็กินบ่
หั่นแล้วนี่วะ
น้อยเนาะ
หั่นฉันจำใส่
อืม ลวกทำเลยอืม
มันเป็นเปียงกับบ่เนาะ
มันจังห่อได้เนาะ ขายอันนี้ก็มันมีเอื้อนได้แหละ ขายอันนี้ตามทะเลหกแสนซาว รวมแต่ป้าคอยไปยาได้ค่ะเนาะสองร้อยบาทอ่ะ
สองร้อย
นั่นเดียวได้สองบาท
เท่าไดฉัน
สี่สิบอืม เราเฮ็ดเองก็ได้หลายเติมเนาะ เฮ็ดเอง มันก็มี น้ำปลาแดกก็แซ่บนะ นัวน้ำปลาแดกมันนัว พวกนี้นิวหันมันก็ อืมเอาไปแม่ ว่ามันตัวเนี่ยเอา บ่กล้ากินเลยกัน เออกินนี่ได้ได้นี่กินโลดมากเลยฮะ
มากเอียงไรฮะ
มักสมหมอ ดีกินโลด โรคกระเพาะ เจ็บปากเจ็บคอหย่ำกินโลด มันบ่ซื้อยอนะมาใส่นะ ยอห่อนะ มันคือสวรรค์เห็ดทอดแซ่บ ตกสี่สิบนะป้าต้องกินกินหมด
จะมากินตามจะต้องซื้ออย่างละน้อยมาใส่ติดตู้เย็นไว้
เนาะอ้น มันลวกเองเนาะ
ตำแล้วตำเอง
ซื้อหมูยอเนาะ ไว้ลวกเนาะ
ซื้อยอซื้อเส้นซื้อหมวกตำใส่
ปูอัดเนาะ
อยากนั่นก็ซื้อไว้ใช้ตำใช้
อืม มากินแล้วก็ อากาศหนาวๆวันนี้ วินหัวนอนหลายเขาเห็ดนั่นเห็ดนี่แล้วก็วินหัว คุณผู้ชม คุณราคาเช่าแพงๆมัน สี่ล้านไปอ้น ค่าเช่าสามสี่ล้าน ในนั้นน่ะ มันขายลาบนำ ขายซอยจุนำ
เออ
นี่
ห้านขายลาบอันซอยจุหันบ่
เออ
ซื้อในไหน คอยไปซื้อลาบน้ำคนน้ำลาวอยู่แต่ขอยบูซื้อ
ไปตุ๊กคือมัน
แม่นว่าโต้คอยไปถ่ายคลิปมันไปซื้อเขาจี้ออกไปจากเด้
เออนั่นแหละเออเป๊ะๆนั่นละ
อ
นั่นละ
ื
อืม
ม
ห้านั่นแหละ
ก้อยหกสิบนะมีต้มพร้อมนะ
ใช่หรือบ่
อืมหาอีทองซื้อใหายเนาะ
มันไปซื้อฮะ
มันกินก้อยนี่ กินเขาน่ะ
ห้องบ้านไปซื้อฮะ หกสิบพันอยู่บ่ หลายบ่ล่ะ
ลายอ่ะ
แซ่บบ่ไม่แซ่บบ่ ตามมาแซ่บบ่
แซ่บพอบ่ ค่ะพอกินอยู่
อืมขนาดนี้
ทำไม
ยังพอกินกันก็ ถือว่าโอเคอยู่กินเห็ดกินเนาะ
ไปถ่ายคน
ไปได้ยัง
ซ้อนเท่าไหนเอื้อยคน
อืม
จะถ่ายคลิปนะ มาถ่ายเฮาพี่นะคุณบัก
อืม
ไปถ่ายห้างเขาจี้พี่แบบ กวักข่อยแบบแบบ ถ่ายข่อยพี่พี่นะ
อืม นางตุ๊ก ลูกเสี่ยวถอยนี่แหละ ผู้มาเข้าแอร์ฮะ แม่ยังหนุ่มอยู่ ไม่เขาหมักย่องคุณบ่
จะเพิ่นจะปี
หืม
เอื้อยเอื้อยเอื้อยได้
แต่แม่นละเอิญ เล่าห้ากระซาว ปลายปีแล้ว
ติ อืมหนาขึ้นไปเลย
มาหาสามสามสิบเนาะ
อืม
ขนาดนี้
ทุกคนมีอายุหลายนะ
แล้วลุงลูกคนเนาะ ลูกเสี่ยวเนาะ อ๋อเสาเจ็ดปีบ่เสาหกปีอะ
อืม
หกเขาเลิก อ่าแล้วฮะ
คือรุ่นข่อยพุ่นละ
เราไปเสริมดังมาใหญ่โพด เสริมให้มันบักใหญ่โพดกูดังครับ เนาะ
คือรุ่นข่อย
เออแม่นแม่นแม่น แม่นแล้วเขาก็อยากว่าอยู่คุยรุ่นเจ้า
หนาคือรุ่นข่อย
อ่าสามสามสิบกว่าเหรอ มันคนเห็ดเวียกเห็ดงานเลย ขายลาบขายก้อยขายซั่วขาย ตำ เขาซื้อดินซื้อเฮือนไงขาย โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย ทอดแล้วบ่เนาะ เบิ่งเวลาก่อน หิวเข่าวน้ำแดงก่อนกัน
หิวนะ
เมื่อนี่มันอ่อนเนาะ
มันจังหวะอยากกินลาบอย่างนี้
อืม
โอ้ยพ่อมันคือไหน
ก้อยแซ่บๆเนาะโอเคเด้อพี่น้องเด้อลาอะไรคลิปนี่ค่ะ